เรียนอะไรเรียนมาหมดแล้วเรียนได้หมดเรียนวิศวะเรียนนู่นเรียนนี่แต่เรียนเพื่อการเอามาใช้กับชีวิตตัวเองแล้วก็มีการเดินทางภายในจิตใจเนี่ยไม่เคยได้เรียน
เห็นว่าล่าสุดจะมีการทำโครงการใหม่ที่เป็นตัวปราชญาอะคาเดมี่ด้วยเจ๊เจี๊ยบมีมุมมองเกี่ยวกับการทำโครงการนี้ยังไงอะครับ
ปรัชญา อะคาเดมี่เนี่ยเจ้ต้องขอบคุณทีมงานเพราะว่าเขาเนี่ยช่วยให้เจ้เนี่ยเกิดความคิดและแรงบันดาลใจในการทำสิ่งนี้เพราะว่าองค์ความรู้เนี่ยของศาสตร์แผนโบราณแผนจีนแผนไทยเนี่ยมีเยอะจนแบบว่าไม่รู้จะรวบรวมออกมายังไงให้เข้าใจง่ายและคนยุคนี้เป็นคนที่ฉลาดเป็นคนทันสมัยเขาสนใจที่จะเรียนรู้ทุกสิ่งที่มีประโยชน์ผู้สูงวัยก็มีมากขึ้นมองหาที่เรียนรู้คือฉลาดหมดแล้วอะคนทุกวันนี้ฉลาดใช้ชีวิตคำว่าฉลาดใช้ชีวิตคือเขามีความสุขกับการเรียนรู้และนำสิ่งที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างมาใช้กับตัวเองหรือมาทำธุรกิจหรือเอามาสอนลูกหลานหรือว่าแม้แต่วัยรุ่นก็อยากจะเรียนศาสตร์โบราณเพื่อนำมาใช้ในการทำให้ชีวิตตัวเองอ่ะสโลลงแล้วก็หาความหมายของชีวิตเพราะสิ่งเหล่านี้ในยุคนี้มันกลับมาและเราเนี่ยมีองค์ความรู้และคอนเทนต์และเนื้อหามากมายที่แบบรู้อยู่คนเดียวรู้ไปทำไมรู้แล้วก็ใช้อยู่กับตัวเองกับครอบครัวและใช้กันอยู่ในกลุ่มของแพทย์แผนจีนแพทย์แผนไทยคุยกันอยู่ในวงเล็กๆเสียดายมันมีประโยชน์มากกว่านั้นทำไมไม่จัดทำเป็นเวิร์กช็อปให้ความรู้ทำการทำลูกประคบไหนจะได้ทำสมาธิไหนจะได้เข้าใจสมุนไพรปลูกข้างบ้านแล้วเอามาทำเราทำด้วยตัวของเราเองได้แล้วเราก็มาเรียนแล้วเราก็เจอสังคมแล้วเราก็พูดคุยแต่ในเรื่องของสิ่งดีๆแค่คิดอยากมาเรียนแค่มานั่งเรียนเจอเพื่อนๆที่มีคุณภาพเจอคุณครูก็คือหมอแผนจีนได้ศึกษาได้ถามโหต่างกับการอยู่ที่บ้านเป็นไหนๆเรียนอะไรเรียนมาหมดแล้วเรียนได้หมดเรียนวิศวะเรียนนู่นเรียนนี่แต่เรียนเพื่อการเอามาใช้กับชีวิตตัวเองแล้วก็มีการเดินทางภายในจิตใจเนี่ยไม่เคยได้เรียนแล้วก็บางทีมันก็เรียนอะไรยากเกินไปทำไมไม่ไปลองเรียนเรื่องง่ายๆใกล้ตัวแต่ได้ผลลึกซึ้งยิ่งใหญ่ทำไมไม่มีใครทำและเขาอาจจะทำแต่ทำในมุมเขาเรียกว่า mindfulness นู่นนี่นั่นพลังงานบำบัดอะไรมีเยอะเจ๊เข้าใจแต่เรียนในมุมของหมอแผนจีนหมอแผนไทยที่เอาความรู้ไปใช้กับตัวเองเหมือนตัวเองเป็นหมอเนี่ยก็ยังไม่มีใครทำแล้วเจ๊มีความรู้สึกว่าที่คนไม่ทำมันยากแก่การเข้าใจทำไมไม่ทำให้มันง่ายอ่ะทำให้มันเข้าใจแล้วสนุกอ่ะแล้วมีความสุขอ่ะเราต้องทำเราก็เลยจัดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาแล้วเราคิดว่าเราต้องทำเรื่องใหม่ๆอีกแล้วอ่ะทำเรื่องริเริ่มแต่อย่าลืมนะสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตมนุษย์ก็คือการเรียนรู้เพราะถ้าเราไม่มีการเรียนรู้หรือเติมสิ่งอะไรที่ดีๆหรือภูมิปัญญาหรืออะไรเข้าไปในชีวิตเราเลยเราก็ไม่ต่างจากน้ำเต็มแก้วเราไม่เอาอะไรแล้วเราอายุแค่นี้ชีวิตเราก็สตั๊กแค่นี้เราไม่รู้หรอกโลกใบนี้มีอะไรให้เราเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายอย่าหยุดเรียนรู้และอย่าลืมเอาศาสตร์ที่มันใช้ดูแลชีวิตจิตใจและจิตวิญญาณของเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตตัวเองและที่ปรัชญา Academy เนี่ยจะทำสิ่งนั้นก็คือยกตัวอย่างอะไรก็ตามที่ทำให้เกิด mindfulness อะไรที่ทำให้เกิดสุขภาพดีจิตใจดีองค์ความรู้ดีและเอาไปใช้ที่บ้านเอาไปใช้กับตัวเองเราจะรวบรวมหลักการวิธีการรวบรวมสมุนไพร รวบรวมองค์ความรู้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้มาทำให้กลมกล่อมเข้าใจง่ายได้ความรู้ไปว้าวได้ลูกประคบกลับบ้านเป็นลูกประคบอันเดียวในโลกเพราะฉันทำเองหรือว่าการวาดจีนศิลปะก็เป็นสมาธินะคะการมาฟังคุณหมอแผนจีนสอนกดจุดด้วยตัวเองโอ้ยเดี๋ยวก่อนสอนให้เป็นหมอที่ไหนมีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนชอบมากจากที่เราทำนะคะบางทีก็ทำถุงหอมสมุนไพรดูสิชีวิตอะ longevity ได้ง่ายๆไม่ได้ต้องทำอะไรให้มันยากเย็นหรือคิดอะไรที่มันวุ่นวายสิ่งเหล่านี้พอเรามาเรียนเราก็มีความสุขแหละเราก็มีเพื่อนเราก็ได้พูดคุยกับหมอได้เคล็ดลับได้ความรู้ได้ศึกษานี่แหละคือที่มาของปราชญา Academy ตอนแรกจะคิดไม่ออกนะจนทีมงานมาแนะนำน้องๆก็บอกว่าความรู้องค์ความรู้อะไรเหล่านี้ทั้งหมดต่างๆเนี่ยทำได้หลายอย่างเสียดายอย่าเก็บมันไว้นะจากคำนี้แหละแล้วเจ๊เห็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ community ดีๆเดี๋ยวจะมีสังคมคนมีคุณภาพเดี๋ยวเราจะได้เจอผู้คนมากมายที่เราเคยพูดว่าเราอยากให้เขาเข้ามาสัมผัสเรื่องของเราเราขาดเรื่องพวกนี้ไปได้ยังไงถ้าเราไม่จัดเวิร์กช็อปไม่จัด Academy สถาบันให้ความรู้และเข้าถึงและพูดคุยและคอยตอบคำถามข้อโต้แย้งอะไรต่างๆให้เขาเข้าใจแล้วเมื่อไหร่เราจะประสบความสำเร็จในการเผยแพร่ภูมิปัญญาตัวนี้ที่บอกว่าดีดีดีเนี่ยแล้วทำไมจะส่งต่อไปให้เขาเข้าใจถ้าไม่จัด